สมชาย วันนี้เนี่ยพวกเราจะมาแคมปิ้งกันนะ โอเคเลย บิลลี่แล้ว นายว่าไงล่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งแคมป์กัน ยังไงเรามีกันสองคนน่าจะรอดใช่ไหมคงไม่ต้องให้เพื่อนมาช่วย ดูสถานการณ์ตอนก่อนๆซะก่อนสิ ดูแต่ละเหตุการณ์สิ โห ต้องให้ตัวแบกของพวกเราช่วย อย่างแบบแทบจะไม่ไหวเลย รอบนี้คงไม่มีอะไรอันตรายหรอกใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เราว่าไม่มีอะไรอันตรายหรอก เชื่อซิไอที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสตีฟกับเปิ้ลมาคอยช่วยตลอด แต่รอบนี้พวกเรามากันสองคนเนี่ย เพราะสองคนนั้นมีธุระด่วนนะสิ <sighs> รอบนี้คงไม่มีอะไรอันตรายหรอก เชื่อฉันสิ พวกเราเนี่ย friend forever เลยนะเว้ย forever ก็แย่แล้ว <sighs> ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพวกเราต้องจากกันพวกเราจะทำยังไงกันเนี่ย ก็ไม่รู้สิ อาจจะจัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองวันสุดท้ายแหละมั้ง นายนี่พูดเพี้ยนไปทั่วเลย แต่ว่าไม่ว่ายังไงน่ะ เดี๋ยวไปตั้งแคมป์กันดีกว่า นี่แน่ใจแล้วเหรอว่าจะเอารถนั้นไปตั้งแคมป์ มั่นใจอยู่แล้วล่ะ รถนี้เนี่ยเป็นรถที่ออกแบบมาอย่างดีโดยนักวิศวกรที่ชื่อว่าสกิบิดี้ดบดบมันมีนักวิศวกรชื่อนั้นด้วยวะเนี่ย เชื่อฉันสิ รถนี้เป็นรถที่แข็งแรง ขนาดหมัดเปล่าๆยังทุบไม่เข้าเลย อยู่นะ หุยโยพุบพุบพุบอ้อให้ตายเถอะไฟของแขนของฉัน รถของข้า ไม่ไหนลองล้วงกระเป๋าดูซิว่ามีอะไรบ้าง มีรถอะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่ไงของปฐมพยาบาลมีครบเลย เดี๋ยวเราช่วยต่อแขนให้ เอาล่ะนะคือ อันนี้จะใช้ได้จริงเหรอเนี่ย โอ้นี่โคตร perfect เลยล่ะ ไม่ว่ายังไงเราก็ต้อง โรงพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะ นี่ยา ที่ของในกระเป๋าฉันเนี่ยมีแต่อาวุธดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเอาไว้เตรียมสำหรับการพร้อมเลย <sighs> ของอะไรแบบนั้นจะเอาไปตั้งแคมป์ได้ไงเล่า เราไปตั้งแคมป์นะไม่ใช่ไปออกรบ แล้วตอนนี้รถหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ยรถของข้าทำไมไปไกลขนาดนั้น สงสัยคงจะต้องรีบตามไปแล้วล่ะ เฮ้ย สมชายรีบๆควักสกูตเตอร์ออกมาเร็ว สกูตเตอร์เลยเหรอ สกูตเตอร์ เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะไปเอารถเอง ชึบ เอาล่ะสกูตเตอร์ฉันหวังว่านี่จะช่วยฉันได้ เอาล่ะทีนี้ฉันก็เตรียมพร้อมแล้วไป มันจะไปรอดไหมวะนั่นน่ะ รอดอยู่แล้วสิเชื่อใจฉัน สกูตเตอร์ เออไปต่อเลย ค่ะ นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย เละไม่เป็นท่าเลย ตัดเอาเชือกออกซะละ สงสัยเราคงจะต้องเอาเชือกออก ยุ่งยากจริงๆเลย ไหนเราก็มาถึงแคมป์แล้วเดี๋ยวล้วงกระเป๋าแป๊บ เอ๊ะในกระเป๋ามีอะไรที่จะใช้ได้บ้างนะ นี่ไงไม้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  จุกออกมาทำไมเนี่ย ตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำการตั้งแคมป์ไฟกันต่อเลย ฉันนี่ตั้งไม่เป็นซะด้วยสิ สงสัยคงต้องใช้พลังจิตตั้ง โอ้ มันมีคาถานั้นด้วยเหรอวะน่ะ เอาล่ะพอคาถาเสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกมาเป็นกองไฟที่สมบูรณ์แบบ เราว่าอันนี้ ต้องเอาออก ปึ๊บปึ๊บ นี่ดูมืออาชีพเขาทำกัน ขั้นแรกเราเอาไม้มาแบบนี้ สองเอาแบบนี้ ดี เห็นไหมล่ะพลังจิตของฉันน่ะดีกว่าของนายอีกสมชาย ทำไมไม่ตั้งตั้งแต่แรก ฉันนึกว่าพลังจิตนายจะดีของฉันได้ไงล่ะ นี่แล้วเราก็เอาอันนี้ ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วก็จะได้แล้ว ไฟแช็ก เดี๋ยวหยิบปืนไฟมาแทนก็ได้มั้ง เอามาไหมนะ อ๋อนี่ไง เอาล่ะแล้วก็เผาเลยอ้าอ้า อ้าอ้า อ้า อ้า จะตามว่าวิลเล่ วิลเล่หยุดก่อน ลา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  สะดวกสบายจริงๆเลย ขว้างทิ้งเลย กลิ่นอะไรไม่ไหม้กลิ่นเหมือนเนื้อสุกเลย ช่างมันเถอะตอนนี้จัดให้มันดีๆก่อนแล้วกัน บางทีเราอาจจะได้กลิ่นอันนี้แล้วมันหอมก็ได้แล้วก็เลยคิดว่าเป็นเนื้อสุก ไอ้สมชายทำไมเหลือแต่กระดูก เรายังไม่ตายเอ๊ะ ไม่นะสมชายเราไม่เอาอะไรมาด้วยสิเอ๊ะกระเป๋าสมชายไงกระเป๋าสมชายกระเป๋าสมชายกระเป๋าสมชาย กระเป๋าแบบล่องหนด้วยโคตรดีใจจะเป็นอะไรไหม สมชาย ยารักษา ไม่นะสมใจ ร้อนร้อนมาก โอ้ยไฟดับได้ยังไงเนี่ยใครเป็นคนทำให้ไฟดับแล้วก็ไม่รู้อ่ะ สงสัยคงต้องผิงแล้วเขาต้องเอาปืนนั้นกลับมาสินะ เอามานี่ ติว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  วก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 ตูม มันยังไม่ได้ระเบิดเลยนั่นน่ะ ไม่นะกองไฟสุดแสนสวยงามของฉัน แล้วก็แค่ทำการแบบที่ใช้พลังจิตแล้วก็ปุ๊บ ทำให้มันอยู่ตรงนั้น เรียบร้อยแล้วก็มีกองไฟใช้กันแล้ว ร้อน ร้อน ฉันรู้สึกว่าจะได้เข้าใจเขาสึกเลย มันร้อน ทรมาน ฉันไปช่วยไม่ได้ ถ้าฉันไปช่วยฉันก็ เป็นไปด้วย ช่วยฉันด้วยสมชายสมชาย ลิลลี่ยักษ์ขอโทษนะแต่ฉันไปช่วยไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวล้วงของในกระเป๋าแป๊บ มีอะไรบ้างนะที่เกาะใช้ไม่น่าได้ อันนี้ไม่น่าได้ เอกสารใช้ไม่ได้แน่เลย โอ๊ยอะไรมากไม่ อะไรของต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรได้นะที่จะใช้ได้ มีพกร้านคาเฟ่มาด้วยแต่ไม่น่าได้ใช้ เอาล่ะนะตอนนี้เราก็ปลอดภัยกันแล้วเดี๋ยวเราจะหยุดไฟให้เอง ร้อนเป็นบ้าเลย รู้ไหมสมชายมันร้อนขนาดไหนนะไม่ช่วยฉันเนี่ย จะได้เข้าใจความรู้สึกของฉันไงล่ะ มันเจ็บนะนี่ ร้อน เอาออกไปเลย อี โอ้ยร้อนกันแล้ว ทีนี้เราก็แค่ตั้งแคมป์สินะนายได้เอาของตั้งแคมป์มาไหม เอามาอยู่แล้วอ่ะนี่ฉันมี ต้นไม้เอามาด้วยเอามาทำไมต้นไม้เอาโซฟามาด้วยนะ เอา ของมาสร้างบ้านมาเอามาด้วยแต่ไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วยนะ โอ้ย ไม่ได้กันแล้วเนี่ย นี่ของนู่นนี่นั่น อ๋อนี่ ช่วงนี้ฤดูหนาว ฤดูหนาวก็บ้าแล้วฤดูร้อนช่างมันเถอะ นี่ฉันคิดว่าเราจะเป็นที่จะต้องหาของมาดับคลายร้อนเอาละนี่เอาไฟฉายไป กระเป๋าหน้านี่เหมือนกระเป๋าโดเรมอนเลย มีทุกสิ่งจริงๆโอ้ไฟฉาย ฉันอยากลองเอาสองตานะโอ้ยแสบตาโว้ย จุดตา โอ้ยแสบตาเว้ยแสบตาตรงไหนเดี๋ยวลองสิ โอ้โหแสบตาเลย จะบอกแล้วไง เอามาแสบตานี่เดี๋ยวฉันจะเอาของมาสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวรอดูฉันสร้างบ้านได้เลย เรียกว่าฉันสร้างบ้านได้สวยที่สุดในแก๊งพวกเราแล้วล่ะ เอ้ย อย่าดูถูกการสร้างบ้านของฉันอ่ะเพราะฉันจะสร้างบ้านสวยสุดใน แก๊งพวกเราแล้ว แปงปอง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 แปง โอ้ยนั่นสร้างเต็นท์หรือสร้างบ้านวะน่ะ โอ้ยมองอะไรแทบไม่เห็นเลย โอ้ยสงสัยคงจะใกล้ดึกแล้วแน่เลย เฮ้ยทำไมจู่ๆมันหนาวขนาดนี้เนี่ย ทำไมจู่ๆมันหนาวขนาดนี้ เฮ้ยหนาวเว้ยเฮ้ย เอากระเป๋าโดเรมอนของสมชายออกมาใช้ดีกว่าเฮ้ยช่วยกันหนาวช่วยกันหนาว โคตรหนาวเลย โอ้ยทำไมอากาศมันเย็นจังเลยนะ หนาวหนาวเลยเหรอ แต่ว่าต้องใส่ชุด ครบเซ็ต ใส่แค่เสื้อกั๊กตัวเดียวก็น่าจะแค่เสื้อกันหนาวบางๆก็น่าจะพอแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้หนาวเลย โอ้ยหนาวแบบ กางเกงเอากางเกงอะไรดีนะ เอากระเป๋ามาแด่กระเป๋าล่องหนได้นะก็ดี ใส่กางเกงปกติก็พอแล้วมั้งกางเกงยีนและก็รองเท้าแตะ ตาม้า ใช่รองเท้าบูท เฮ้ยมันเอาเลย อันนี้ต้องใส่อุปกรณ์ คุมแล้วมันเอาชุดผู้หญิงมาทำไมวะเนี่ย อันนี้ต้องเอาอุปกรณ์มาคุมเอาอะไรดี โอ้ย คนหนาว โอ้ย โอ้ย ดีต้องใส่เสื้อหลายๆชั้น หน้าร้อนโอ้ยทำไมมันร้อนจังเนี่ย โอ้ยถอดเสื้อก็ไม่ได้ด้วย วันที่เท่าไหร่แล้ววันเนี่ย แล้วเราตั้งแคมป์มากี่เดือนแล้วอ่ะมัน เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ โทรศัพท์ก็ไม่มีด้วยไม่ได้เอาโทรศัพท์มา มีอาวุธ น่าจะหน้าร้อนแล้วแหละ เราว่า เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ ไหนตัวอะไรมันไม่น่ามีตัวอะไรนะเว้ย ตุ้ม โอ้ยสะดุดก้อนขี้หมา ตีลังกาสามตลบ ตุ้ม เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ ว่าเราจะจับข้าแล้ว ไม่ โอ้ยมันพังเอ้ย ไม่นะสมชาย ไม่ เราเข้าไปในเต็นท์มาเอ้ยจะจับฉันกิน ไม่ โอ้มันทะลุใครเข้ามาในเต็นท์แล้วเอ้ย ไม่สมชาย หนีไป ว้า ไม่ไอตัวนี้มันตัวบ้าอะไรกัน มันเหมือนมันจะเอาแขนออกไปไม่ได้ไม่มันออกไปได้แล้ว ไม่ ตายแน่เลย ไม่เป็นไรสมชายนะฉันจะช่วยไม่ต้องช่วยแล้วล่ะ มันเหยียบไม่โดนซะด้วยโคตรดีเลย ดีนะที่มันเหยียบไม่โดน โอ้ยเกือบโดนแล้วนั่นน่ะ โอ้ยมัน กำลังจะไปไหนล่ะ มันไม่ได้ไปไหนมันทุบที่พื้น ไม่โอ้ยตัวมาตัวหงิกตัวงอทำไมมันยังยืนได้ โอ้ยเธอสมใจ ไม่ แกทำเพื่อนของข้า แกต้องโดนดีแน่ เราจะสู้อะไรมันได้ แข็งแกร่งซะขนาดนั้น โอ้ยเต็นท์พังหมดแล้วอ่ะ ไอ้นะสมใจ นายเป็นอะไรไหม สมชาย คืออ้าวว้ายตัวสมชายขาดแล้ว เอาไงดีเนี่ย เจ้ามนุษย์ผู้ไร้เดียงสาเอ๋ย แกน่ะทำลายธรรมชาติใช่ไหมล่ะ นี่แหละคือบทลงโทษของธรรมชาติ พ่อของแก ต้องตาย ไม่ว่าจะยังไง นายก็ต้องตายตามไปด้วย ถึงแม้ว่าฉันจะดูตัวอ่อนแบบนี้แต่ฉันน่ะแข็งแกร่งมากเลยนะเจ้ามนุษย์ผู้โง่เขลา ไม่ว่านายจะเอากำลังวนมาสักกี่คนก็แพ้ข้าอยู่ดี ข้าจะมีนามว่าไก่อายังไงล่ะ ข้าเป็นหุ่นทดลองจากแก๊งหมวกดำแก๊งชุดดำนั่นแหละ ข้าเป็นหุ่นทดลองจากแก๊งชุดดำและถูกปล่อยมาไว้ที่นี่ เพราะความที่ตัวของข้าอ่อนเกินไปจนแทบไม่สามารถเดินได้ แต่ตัวข้าก็มีพละกำลังที่เยอะมาก <sighs> พวกแก๊งชุดดำน่ะ คือพระเจ้าของข้าเลยแหละ เจ้าน่ะก็เป็นแค่มนุษย์เศษสวะคนหนึ่ง เจ้าไม่มีวันสู้ข้าได้หรอก เอาไงดีเนี่ย เอาไงดี ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนนะ มาตั้งแต่ตอนไหนล่ะ ข้านะขอแนะนำตัวใหม่นะ ข้านะมีชื่อว่าไกอา แต่ว่าไม่ว่าแกจะแข็งแกร่งขนาดไหน แกก็สู้ข้าไม่ได้อยู่ดีแหละ สตีฟ อันไหนมาตั้งแต่ตอนไหน ตั้งแต่ตอน1 วิที่แล้วน่ะ เฮ้ยไวๆจังวะเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามที่บังอาจทำร้ายเพื่อนของข้า ข้าจะไม่ยอมแน่นอน เชื่ออุ้ย เลยซะได้ ดูจะเร็วดีนี่ แกชื่อว่าอะไรนะ สตีฟใช่ไหม อียา อี ตีลังกา3ตลบ คอมโบรัวๆชึบชึบชึบตีลังกา3ตลบพุ่งขึ้นมา ชึบชึบต่อยต่อยต่อยทื่อ จับกด เตือ แข็ง ดีนี่ ข้าน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะ ต่อยรัวๆ อุ้ย โดนจับได้ซะได้ หลบได้นะการโจมตีแบบนั้นไม่มีคนหลบได้ก็บ้าแล้ว เอ้ย ไหนบอกว่าตัวเองเก่งไงเจ้าไก่อา ก็ยัง ไม่ว่าแกจะบอกเก่งขนาดไหนแต่ยังไม่เคยมี monster ตัวไหนที่ข้าสู้แล้วเก่งด้วยนะ สตีฟ โดนกู ขอโทษนะบิลลี่ ถ้าขอโทษเดี๋ยวฉันค่อยชุบชีวิตนายขึ้นมาใหม่ก็ได้ ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะแพ้ไฟสินะหายไปแล้ว กายังไม่ตายเว้ย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นหัวของเพื่อนเจ้าสินะไม่เป็นไรแล้วข้าจะเอาหัวของเจ้านั่นแหละ แกละสมควรที่จะตาย แกต้องเสร็จฉันแน่ แกนั่นแหละ โอ้ ขาเปียว ตอนนี้ตัวของแกก็เหลือแต่ขา ชิ้นไม้อะไรต่างๆนานา ได้ตกล่วงลงไปต่างพื้น วิ่ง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  โอ้ยดูเหมือนว่างานนี้โอ้ยอาจจะเจ็บไม่ใช่น้อยเลย โอ้ยโอ้ยอันนี้ตัวโอ้ย กระดูกแบบนี้จะหักไหมเนี่ย ข้ายังเหลือ ข้ายังมีชีวิต ต่อให้หัวของข้าจะขาดไปแล้ว แต่อย่างน้อยส่วนนี้ก็เป็นส่วนประสาท ทำให้ข้ายังมีชีวิตอยู่ ข้าต้องรีบกลับไปที่ฐานแล้ว เจ้านั่นน่ะมันแข็งแกร่งจริงๆ ข้าไม่เคยสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน มันแข็งแกร่งมากๆ โอ้ย ตัวผิดตัว เอ้ย น่ามันส่วนอะไรของมันวะน่ะ ดูเหมือนจะเป็นส่วนประสาทแฮะ ทุบเลยละกัน อย่าทำข้านะเว้ย ข้าคงจะมีชีวิตต่อไม่ได้แล้วสินะ ค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะตายแล้วสินะ ไม่เหลือเซลล์ในเซลล์ ไม่เหลือเซลล์ในระบบประสาทนี้เลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราพาทั้งสองกลับบ้านดีกว่า ในที่สุดก็ได้กลับบ้านสักที เมื่อวานนี่อะไรก็ไม่รู้ ยังดีนะเนี่ยที่มีสตีฟมาช่วย ถ้าสตีฟไม่มาช่วยนี่ วิลลี่ตายแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย นี่ทำเป็นเล่นไปได้เลยนะ นี่รู้ไหมนะ ทำเสียงเหมือนเด็กแบบนั้นน่ะ แบบ นี่มันก็ผ่านมาปีนึงแล้วนะเว้ย เสียงนายก็แบบทุ้มขึ้นมาก แต่นายกลับทำเสียงเด็ก ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ใช่อยู่แล้ว แต่ว่า ไม่รู้สิ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือ ฉันเนี่ยคิดว่านะ พวกเราเนี่ย เราจะกลับบ้านได้แล้วแหละ นี่ไม่ใช่บ้านเหรอ อ๋อ อ๋อ ก็พวกเราไม่มีบ้าน โอ้โห ไม่เป็นไร ฉันกำลังทำธุรกิจขายผลไม้อยู่ เดี๋ยวฉันจะซื้อบ้านให้ทุกคนเอง เย้ เย้ ดีใจสุดๆไปเลย เราก็จะมีบ้านอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวพวกเราเดินกลับบ้านกันดีกว่านะ ไปไปไป พวกเราเนี่ยก็เป็นแบบคนธรรมดานี่แหละ เอฟเดินกลับบ้านดีกว่า แล้วตอนที่ 12 ของซีซั่นที่ 3 ก็ได้จบลง บาย